สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมทีจาก MOC Design นะครับในช่วง Customer Review นะครับวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่หมู่บ้าน Centro Bangna Kingkaew นะครับลูกค้าแต่งบ้านนะครับสไตล์ Nordic Japan นะครับลองไปดูกันว่าสไตล์ที่ลูกค้าเลือกแต่งบ้านเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมนะครับไปดูกันเลยครับผมไปกันเลยครับ วันนี้เรามาพบกันในช่วง Customer Review นะครับพาทุกคนนะครับมาอยู่กับลูกค้าเจ้าของบ้านนะครับสวัสดีครับผมคุณมินคุณเดย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in กับเราไปแล้วนะครับวันนี้จะขออนุญาตสอบถามนะครับไอเดียสไตล์ดีไซน์ว่าทำไมตกแต่งมาบ้านแบบน่ารักขนาดนี้ครับมีไอเดียยังไงบ้างครับ
ก็คือคอนเซปต์ของบ้านนะคะก็คือเป็นแนวมินิมอลค่ะเน้นความเรียบง่าย แล้วก็มีการผสมผสานระหว่างแนว Japan กับแนว Nordic style ค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าในส่วนของการติดตั้งเนี่ยมีชุดไหนบ้างติดตั้งห้องไหนบ้างแต่ละห้องมีอะไรบ้างครับผม
ติดตั้งไปทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันค่ะ โซนแรกเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คือมีโซนของชั้นวางทีวีค่ะ
อืม
แล้วก็มีส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ
ครับ
แล้วก็ห้องที่ 2 เป็นห้องครัวค่ะ ก็คือโครงการให้ครัวเดิมเป็นครัวปูนอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เลยให้ทาง
อืม
MOC Design เนี่ยเพิ่มตรงส่วนตู้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างขึ้นมาค่ะ แล้วก็รวมไปถึงการที่มีการทุบผนังแล้วก็เปลี่ยนผนังเดิมเป็นผนังกระจก
อืม
แล้วก็เปลี่ยนประตูเป็นประตูกระจกด้วยค่ะ แล้วก็ห้องสุดท้ายที่ทำการ built-in ไปก็คือเป็นห้องนอนค่ะ
ครับ
มีโซนของการกรุผนังหัวเตียง ก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ
แล้วช่องทางในการติดต่อเนี่ยไม่แน่ใจว่ารู้จัก MOC Design ได้ยังไงครับก่อนที่จะนัดเข้ามาดูหน้างานอะไรเงี้ยครับ
ก็คือตอนที่เริ่มทำบ้านไปก็คือ search หา
ครับ
หลาย ๆ ช่องทางใน Google ในเพจ Facebook อะค่ะแล้วก็ไปเจอ
อื มครับครับ
MOC Design แล้วก็เห็นว่าทางเพจเนี่ยมีคนไลค์เยอะมาก คนติดตามเยอะมากแล้วก็มีช่องทางการติดต่อได้หลายทาง
ครับผม
มีทั้ง YouTube Channel มี
ครับ
IG
ครับ
มี Facebook แล้วก็ทางเพจดูน่าเชื่อถือ
ครับ
แล้วก็ดูผลงานที่ผ่านๆมา
ครับ <chuckles>
แล้วก็โอเคก็เลยติดต่อเข้าไปค่ะ
ครับ ครับ อย่างนี้นี่เองนะครับครับผมก็ผมเห็นจุดหนึ่งนะครับรู้สึกว่ามัน โดนใจมากเลยนะครับก็อยากจะถามไอเดียครับว่าทำไมถึงมีไอเดียชอบเป็นแบบนี้แล้วก็ออกมาได้แบบน่ารักแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็คือทางบ้านเดิมของโครงการที่ให้มาค่ะ พื้นที่ครัวค่อนข้างจะมีจำกัดค่ะ
อืม
ซึ่งมันเป็นผนังทึบก็เลยบางทีคนทำครัวอาจจะรู้สึกอึดอัด ก็เลยพยายามดีไซน์ให้เปลี่ยนผนังทึบเดิมนั้นค่ะ เป็นกระจกแทนเพื่อให้มันดูปลอดโปร่ง
ครับ
ยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็พอเป็นกรอบเฟรมอลูสีดำก็คือจะ รับกับตัวโซนอื่นๆโซนหน้าต่างโซนประตูเลื่อนของบ้านเดิมค่ะ แล้วก็ทำให้ดูเป็นแนวคาเฟ่มากขึ้นในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ
อืมแบบนี้ก็ทำงานที่บ้านสบายเลย work from home นี่ <laughs> ไม่ต้องไปไหนละ
happy เลยค่ะ
<laughs> happy เลยนะครับอ๋อครับผมก็มาถึงจุดนี้ครับก็อยากจะรู้แล้วว่าในส่วนของขั้นตอนในการทำงานนะครับรายละเอียดต่างๆของการทำงานของบริษัทแล้วก็การประสานงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ เริ่มการทำงานนะครับก็เริ่มจากการคุยเรื่อง
ครับ
concept กับคุณทีก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็ติดต่อให้คุณทีช่วยทำการแบบว่าออกแบบให้ครับแล้วก็เริ่มร่างแบบออกมาให้ดู
ครับผม ครับ
ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าอยากได้แก้ตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็จะมี feedback กลับไปให้ทางคุณทีปรับปรุงให้ตามความต้องการนะครับผม
ครับ ครับ ครับแล้วก็มีทำเป็น 3D มาให้
ใช่ครับ
หลังจากที่ confirm แบบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับในส่วนของตัวเจ้าหน้าที่ในการติดตั้งนะครับก็ มีการรายงานผลหรือว่ามีการ protect หน้างานอะไรยังไงให้บ้าง
คือช่างเนี่ยมาถึงอ่ะเขาก็จะเอาพวก
อืม
มีแผ่นกระดาษนะครับมาปูพื้นแล้วก็คลุมเฟอร์นิเจอร์ให้หมดเลยครับเพื่อป้องกันความเสียหายครับพวกบันไดพวกวอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็จะมีการป้องกันแล้วก็ตัวช่างเองเขาก็จะมีวัดอุณหภูมิใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
เพื่อป้องกันเรียบร้อยครับ
เขามีส่ง งานแต่ละวันเรียบร้อยไหมครับ
อ๋อครับมีก็คือทุกๆวันนะครับพอช่างเขาทำงานเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีถ่ายรูปงานของวันนี้ครับอัปเดตส่งทางไลน์ให้ดูทุกวัน
ครับ อืมครับ ครับ
ครับว่าตอนนี้งานถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยครับพรุ่งนี้จะทำส่วนไหนต่อประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ แล้วติดตั้งไปแล้วเนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ happy ไหมครับกับชุด built-in ที่ได้แต่ละชุดเนี่ยครับ
ก็ happy นะครับก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยงานก็ออกมาละเอียดดีครับก็คือมีการเก็บงานตามขอบเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยครับตรงไหนมีรอยมีอะไรเขาก็จะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ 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 อืม ครับผม
ครับผม
ผมอยากจะสอบถามเพิ่มเติมในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมหรือว่าฟังก์ชันพิเศษของอาจจะบางชุดอะไรเงี้ยครับมีพิเศษตรงไหนบ้างครับ
อ๋อ ครับหลักๆก็อาจจะมีเป็นห้องนอนนะครับที่บอกว่ามีหน้าต่างอยู่ใช่ไหมครับแต่คราวนี้เนี่ยเราไม่อยากจะปิดไปเลย
ครับ อืมครับ ครับ
คืออยากจะให้สามารถเปิดให้มันมีแสงลอดเข้ามาได้ครับ
ครับ
อันนี้คุณทีก็แนะนำแล้วก็ออกแบบให้ว่าเป็นบานเลื่อนกระจกอะครับว่า
อ๋อ
เป็นโต๊ะเครื่องแป้งที่เลื่อนสามารถเลื่อนกระจกเพื่อให้หน้าต่างเนี่ยใช่ครับ
ครับไปซ่อนใช่ไหมครับด้านหลังตู้
ครับแสงก็สามารถลอดเข้ามาได้
ครับ ครับมาถึงจุดนี้แล้วปุ๊บค่อนข้างที่จะ cover แล้วล่ะครับ ก็อยากจะถามว่าในส่วนของระยะเวลาตั้งแต่ทำแบบนะครับแล้วก็ผลิตแล้วก็มาติดตั้งเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่กำหนดไหมครับมี rate มีอะไรไหมครับ
อ๋อครับ
ในส่วนนี้
คือกระบวนการทั้งหมดนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาตามที่กำหนดไว้ครับไม่เกินเลยครับตั้งแต่การออกแบบจนถึงการช่างเข้ามาติดตั้งจนแล้วเสร็จนะครับผม
ครับ ครับ โอเค ก็คือตามที่เราลงตารางกันไว้เลยนะครับ
อ่าครับ
ครับผมโอเคครับแล้วคำถามที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะฟังแล้วแหละว่า
ครับ
<laughs> เป็นยังไงบ้างนะครับก็คือในส่วนของงบประมาณในการติดตั้งว่าทำไปหลายๆจุดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย งบประมาณเป็นไงบ้างยังอยู่ในงบไหมบานปลายไหมเออครับผม
ครับก็คือในระหว่างการออกแบบอะครับก็จะมีตอนแรกเราวางงบไว้ที่ประมาณไม่เกิน300,000
ครับ
บาทนะครับ
ครับครับ
ก็คือก็มีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับแต่โดยจนสุดท้ายและจนเสร็จสิ้นเนี่ยก็ยังอยู่ในงบประมาณที่ตั้งไว้ครับผม
ครับ โอ้โหก็คือ
ครับ
ได้ชุดเฟอร์นิเจอร์โดนใจนะครับครบทุกชุดนะครับตามที่ต้องการแล้วก็ยังอยู่ในงบประมาณด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
ครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมี
อืม
ปัญหาอุปสรรคในการทำงานบ้างไหมครับตั้งแต่แบบเราทำมาติดตั้งมาเนี่ยครับ
อ๋อก็อาจจะมีบ้างเรื่องที่ว่าบางจุดที่เราไม่ได้คิดไว้ตั้งแต่แรกครับอย่างเช่นเครื่องดูดควันอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องการต่อท่อออกไปนอกห้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ปรึกษากับช่างแล้วช่างก็แนะนำกับคุณทีด้วยครับ
ครับ ครับครับ
ก็สุดท้ายก็แก้ไขได้ก็ happy ดีครับผม
ครับ โอ้โอเคแสดงว่าเราจัดการได้นะครับปัญหาทุกอย่างมีทางออกอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
โอเคครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะรบกวนคุณมินคุณเดนะครับฝากคนทางบ้านนะครับเผื่อมีใครกำลังมองหาอยากจะ
อืม
built-in หรือว่าอยากจะได้ไอเดียแบบนี้ไปทำติดตั้ง built-in ที่บ้านบ้างอะไรครับอาจจะฝากนิดนึงครับผม
ได้เลยค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเจ้าที่รับทำ built-in นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะทาง Moc Design ค่ะ เพราะว่า จบครบในเจ้าเดียวจริงๆค่ะ ทั้งการ built-in ทั้งการ renovate แล้วก็เป็นไปตามงบประมาณที่ตั้งไว้ แล้วก็ตามไทม์ไลน์ที่ได้ตั้งไว้ค่ะ แล้วก็การ response time อะไรคือตอบกลับแบบรวดเร็วมากๆ แล้วก็มีการรายงานผลตลอดระยะเวลาที่ทำเลยค่ะ แนะนำเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับ <laughs> ครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วมองหาอยู่นะครับมีหลายช่องทางมากเลยครับสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ในส่วนของรายละเอียดข้างล่างนี้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับทีจาก MOC Design นะครับแล้วก็คุณมินคุณเดนนะครับก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมนะครับว่าคราวหน้าเราจะพาไปติดตามผลงานที่หมู่บ้านไหนโครงการไหนหรือว่าคอนโดไหนนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ